ทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับ P-Cell Channel อีกแล้ว เช่นเคยนะคะทุกคนคือเนื่องจากว่าเซลอะมีโอกาสอ่านคอมเมนต์นะคะทุกคนคอมเมนต์ที่เซลตอบอะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะมีคนขอมาว่า ขอ trick ในการเรียนภาษาจีนหน่อยค่ะอะไรประมาณนี้คือเซลไม่ค่อยชอบแชร์อะไรแบบนี้ เพราะว่าเซลเป็นคนที่เรียนไม่ค่อยเก่งนะคะทุกคนแล้วก็เรียนในห้องเซลก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวท็อปในห้องแล้วก็เป็นคน grammar เป๊ะอะไรขนาดนั้นเซลก็เลยค่อนข้างที่จะไม่กล้าแชร์อะไรแบบนี้เนาะกลัวคนกลัวโดนด่า ไม่ใช่เลยก็กลัวโดนด่าไปอีกสาเหตุหนึ่งแล้วก็กลัวแชร์แล้วกลัวแบบผิดๆอย่างเงี้ยก็เลยแบบเดี๋ยวทำให้คนอื่นเข้าใจผิดกันไปหมด แล้วซึ่งเราอ่ะก็เรียนที่ต่างประเทศด้วยไง เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เสีย self อยู่นะ แต่ว่าไม่เป็นไร วันนี้เราเซลจะไม่ได้แคร์อะไรพวกนั้นอีกแล้วนะคะ ทุกคน มาบอกทุกคนนะคะว่าเรียนภาษาจีนยังไงให้มันได้เร็วที่สุด เซลใช้เวลาเรียนภาษาจีนทั้งหมด 1 ปีนะคะ ทุกคน แบบเซลไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรติดมาจากประเทศไทยเลย มาถึงประเทศจีนพูดได้แค่ว่าสวัสดีแล้วก็ขอบคุณ你好和谢谢พูดได้แค่นี้แค่นี้ค่ะ เซลเริ่มเรียนภาษาจีนนะคะ คือเดือนกันยายนนะคะ ทุกคน เซลใช้เวลา 3 เดือนในการชินกับภาษาจีนนะคะ ทุกคนถึงเดือนพฤศจิกายน เซลพูดภาษาจีนไม่ได้เลย เพิ่งมาพูดได้นิดหน่อยนะคะ ทุกคนเดือนธันวาคมนะคะ ทุกคนคือจะปิดเทอมแรกและเพิ่งมาพูดได้นะคะ ทุกคนแล้วก็เทอมที่ 2 มาก็ทำให้ภาษาจีนเซลอะ กระโดดก้าวกระโดดแบบพุ่ง ขึ้นมาทันที เนื่องจากว่าเซลเป็นคนกล้าพูดนะคะทุกคนก็คือว่าทำไมถึงกล้าพูดก็เพราะว่าเซลอะเล่นแอปพลิเคชันต่างๆที่เซลเคยแนะนำไปแล้วนะคะ ทุกคนตามคลิปนี้เนาะ โอเค คือเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ตามคลิปนี้ แล้วก็ทำให้เรากล้าที่จะพูดมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาทำ trick นะคะทุกคนสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีโอกาสในการพูดภาษาจีนเซลก็จะทำ trick ง่ายๆในการเรียนแบบทำให้มันดี แล้วก็ทำข้อสอบให้มันได้นะคะ ทุกคนโอเค อันดับแรกคือเราจำศัพท์นะคะ ทุกคนจำศัพท์เลยศัพท์3มีทั้งหมด 300 คำศัพท์ระดับ 4 มีทั้งหมด 600 คำนะคะ ทุกคนแล้วก็ระดับ 5 มีทั้งหมด 1,200 1,300 คำนะคะ ทุกคนมีอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าเราอยากจำศัพท์ได้ เราควรจะดูศัพท์แล้วก็เขียนทุกวันนะคะ ทุกคนอย่างเช่น อย่างเงี้ยแล้วก็เขียนวนไปเรื่อยๆ จนเราจำได้นะคะ ทุกคนว่าอ่ะอันนี้มันแปลว่าอันนี้มันเขียนอย่างนี้นะโอเค แล้วเราก็ ฝึกในการที่จะออกเสียงของมันนะคะ ทุกคนแล้วก็ make conversation ก็คือประมาณว่าทำประโยคสนทนา อย่างเช่นว่า 爱แปลว่ารักใช่ไหม 爱เข้ามาให้มันได้เยอะที่สุดตามที่เราเข้าใจ แล้วเราก็จำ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 อย่างเดียว เนื่องจากภาษาจีนนะคะ ทุกคนมันไม่ได้มีอักษรมารวมกัน แล้วก็ออกเสียงเป็นตัวนั้นตัวนี้เหมือนภาษาอังกฤษเหมือนภาษาไทยแล้วก็เหมือนภาษาญี่ปุ่นมั้งเซลเคยเรียนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็เป็นแบบนี้ เกาหลีก็น่าจะใช่เพราะว่าเพื่อนเซลเคยเรียนเนาะแต่ว่าภาษาจีนมันต้องใช้การจำนะคะ การจำแล้วการจำอ่ะถ้าเราไม่นำไปใช้อ่ะยังไงก็ลืมค่ะ โอเค ถ้าสมมติว่าเราอยากใช้ให้มันเป็น คือจำได้แล้วศัพท์อ่ะ สมมติว่าศัพท์3 300คำอ่ะ conversation มันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะทุกคน เพราะว่าศัพท์ที่มันจะทำให้เรามี conversation เยอะๆ น่าจะเป็นศัพท์4ขึ้นไปเนาะแล้วก็ทำ conversation ง่ายๆนะคะ ทุกคนที่อ่ะอย่างเช่นคำว่าเป่ยจิงแปลว่าปักกิ่งนะคะ ทุกคนก็เป็นว่าทำได้คือเราทำไปนะคะ ทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเราจำศัพท์ได้แล้ว เราจะพยายามนำไปใช้แล้ว สิ่งที่เราควรคำนึงถึงก็คือ grammar นะคะทุกคน อย่างแรกคือจำศัพท์นะคะทุกคนควรจะจำศัพท์เขียนเยอะๆจำเยอะๆนำไปใช้นะคะทุกคนอย่างเช่นแอปที่เซลเคยแนะนำเอซ่าทิกกี้อะไรพวกเนี้ยเอาไปใช้เลย
Yeah.
เราสามารถพูดกับคนจีนได้ทุกวันแล้วเราก็ไม่ได้เสียตังค์ด้วย ไม่เสียตังค์ในการเรียนภาษาจีนด้วย แล้วเราก็ได้ฟังคนจีนพูดด้วยว่าเขาพูดยังไง เขาพูดอะไรบ่อยๆ อย่างเช่นอะเซลเรียนมาเป็น你在做什么呢แปลว่าคุณทำอะไรอยู่อะไรประมาณเนี้ย แต่อย่างเงี้ยเซลก็รู้นะว่า你在做什么แปลว่าคุณทำอะไรอยู่ แต่เซลก็เลือกใช้你在干嘛มากกว่าเพราะว่ามันเหมือนคนจีนใช้จริง ๆ มากกว่านะคะ ทุกคน trick แค่นี้นะคะ ทุกคนเป็น trick ง่าย ๆนะคะ ทุกคนที่เราจะทำให้เราเรียนภาษาจีนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนทุกคนไม่ผิดนะคะ ทุกคนถ้าทุกคนเรียนอยู่ที่ไทยแล้ว อาจารย์ที่ไทยจะเน้น grammar เน้นการทำข้อสอบมากกว่านะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ผิดค่ะที่คุณเรียนอยู่ไทยแล้วคุณจะพูดภาษาจีน กับคนจีนแบบว่าสนทนากันแบบคล่องแคล่วไม่ได้เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าที่เซลล์อยู่ทุกวันเนี้ยการที่เซลล์พูดกับคนจีนอะไรพวกเนี้ยมันก็มีบางครั้งที่เซลล์พูดผิดว่ะมีโอกาสอ่านคอมเมนต์นะคะทุกคนคอมเมนต์ที่เซลล์ตอบอะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะมีคนขอมาว่าขอ trick ในการเรียนภาษาจีนหน่อยค่ะอะไรประมาณนี้คือเซลล์ไม่ค่อยชอบแชร์อะไรแบบนี้ เพราะว่าเซลล์เป็นคนที่เรียนไม่ค่อยเก่งนะคะ ทุกคนแล้วก็เรียนในห้องเซลล์ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวท็อปในห้องแล้วก็เป็นคน grammar เป๊ะอะไรขนาดนั้นเซลล์ก็เลยค่อนข้างที่จะไม่กล้าแชร์อะไรแบบนี้เนาะกลัวคนกลัวโดนด่า